เมื่อหลายปีก่อนดิฉัน ไปมีที่ที่ป่าละอู แล้วเขาก็มีป้ายอันนึง เขียนไว้เป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้า มีบทกวีซึ่งประทับใจมาก คือกำลังจะบอกว่าเราอยู่บนแผ่นนี้น่ะดีที่สุดแล้ว ปกติพี่น้องจะเห็นว่าดิฉันก็มาอ่านบทกวีให้ฟังเสมอๆแต่อันนั้นแต่งเองแต่นี่เป็นบทกวีที่คนอื่นแต่งและจำได้จนทุกวันนี้เพราะมันซาบซึ้งมากเขาบอกว่า มี บทหนึ่งกล่าวว่า เราโชคดีแค่ไหนในวันนี้ ที่ยังมีแผ่นดินถิ่นอาศัย มีความงามอย่างผู้อยู่อย่างไทย และกษัตริย์หัวใจประชาชน อยากฟังฉบับเต็มไหม ไม่ได้แต่งเองนะคะคนแต่งชื่อคุณระพีพชระต้องขอกราบคารวะไว้ณที่นี้ด้วยค่ะคุณระพี วันนี้เลยไปปริ้นมาไปหามา โตด้วยข้าวด้วยปลามาเป็นคน กำเนิดบนแผ่นดินถิ่นอาหาร ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร เอกษัตริย์รัชกาลภูมิพล สถิตดาวชลอดวงจากห้วงฟ้า จุติพาประจุฝันอันเข้มข้น เสวยราชเพื่อชาติประชาชน ให้ปลอดพ้นทุกทเวศทุกเพศภัย เราโชคดีแค่ไหนในวันนี้ ที่ยังมีแผ่นดินถิ่นอาศัย มีความงามแห่งผู้อยู่อย่างไทย และกษัตริย์หัวใจประชาชน ทะคือพ่อคือครูคือผู้ให้ น้ำพระทัยใสสะอาดดังหยาดฝน ทรงมีเพียงคำว่าให้ในกมล ที่ถังทนเพื่อประชาทุกนาที มีบ้างไหมโลกนี้มีใครเหมือน มีบ้างไหมใครจะไปเยือนในทุกที่ พลิกผืนดินกันดารมานานปี ให้กลับฟื้นคืนชีวีได้อีกครั้ง มีบ้างไหมมีบ้างไหมใครเคยเห็น ผู้โดดเด่นเหมือนฟ้าสร้างสวรรค์สั่ง ทั้งศาสตร์ศิลป์ศัพท์วิชาคว้าได้ดัง และเจนจัดจริงจังโดยตั้งใจ มีบ้างไหมไทยทุกผู้ใครรู้บ้าง ว่าพระองค์พระผู้สร้างเหนื่อยแค่ไหน กว่ารังสรรค์พอเพียงหล่อเลี้ยงไทย ซึ่งเป็นความภูมิใจไทยในวันนี้ นี่คือรากเหง้าของเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะคะ มีบ้างไหมทั่วแผ่นฟ้าหาไปเถิด มีกษัตริย์แสนประเสริฐแต่ที่นี่ ตลอดโลกนครรัฐปัทวี จะยังคงไม่มีไปอีกนาน พระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพระบาทราชประชามหาศาล ขอพระองค์ทรงพระชนยิ่งยืนนาน เสวยบุญบันดาลนิรันดร์เทิน เนื่องจากบทกวีชุดนี้นะคะ คนประพันธ์น่าจะประพันธ์ไว้ช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้ายังทรงมีพระชนมชีพอยู่ เขาให้พูดถึงกี่โมงเนี่ยลืมไปแล้ว เขาบอกว่าวันนี้คนเยอะให้พูดเกินไปหน่อยๆอ่ะ เรามาคุยกันอีกเรื่องหนึ่ง อยากฟังเรื่องอะไรดี เมื่อเช้าเขามีขนม ข้าวเหนียวปิ้งไส้มันเดี๋ยวพรุ่งนี้รอกินนะแบบมันๆอ่ะ เขาบอกตั้งสิบนาทีอ่ะ อ่ะ ทีนี้พอเราพูดถึงความเป็นไทยเอาเรื่องซอฟต์ๆก่อนเนาะ ทำไมพัดลมมันเปิดมาจากข้างล่างวะ <laughs> มันเป่าพุงเสื้อเปิดอ่ะเอาเรื่องซอฟต์ๆก่อนใครที่มี Facebook หรือดูข่าวจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งแต่งชุดผ้าไทยเฟอะฟะพรุงพรังมีมีอะไรดีวะมีนอบนไหล่มีครีบจะเป็นเงือกก็ไม่เชิงจะเป็นแรดก็ไม่ใช่จะเป็นมาทาดอร์ล่อวัวกระทิงก็ยังขาดผ้าแดง อันนั้นนะพี่น้องรู้ใช่ไหมว่าเป็นใคร ชื่ออะไรเนาะ อะไรเนาะ เอ็งเอ็ง อ่ะดังๆหน่อย อ่ะจ้าอุ้งอิงหัวชื่ออุ้งอิง แต่ตำแหน่งจริงๆอ่ะเป็นประธานยุทธศาสตร์ Soft Power แต่ไม่เคยเข้าใจอะไรเรื่อง Soft Power เลย ที่แต่งนั้นมันดูพารุงพารังเลอะเทอะเฟอะฟ้ามีตรงนี้มีตรงนั้นดูไปนึกว่านางเงือกหลุดมาจาก มหาสมุทรแต่เอ๊ะดูหน้าก็ไม่ใช่คล้ายจะเป็นผีเสื้อสมุทรซะละมาก <laughs> คือดิฉันจะบอกว่าด้วยความตื้นเขินและไม่เคยเข้าใจถึงความเป็นไทย บทกวีชุดที่อ่านมาเมื่อวานถ่ายทอดถึงความเป็นไทยคุณลักษณ์ความเป็นไทยความเอื้ออาทร ศิลปะวัฒนธรรมความงดงาม ประธานโทษ ถ้าวันนี้ใครตั้งดิฉันเป็นประธาน Soft Power ดิฉันจะไปกราบบังคมเชิญเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณวรีมาเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาเจ้าค่ะ พี่น้องว่าจริงไหม พระองค์ทรงเป็นดีไซเนอร์ระดับโลกเข้าใจถึงศิลปะวัฒนธรรมผ้าไหมผ้าทอทรงแอลออกแบบประธานโทษทรงออกแบบผ้าทอลายขอใครเคยเห็นบ้าง ทรงเข้าใจวัฒนธรรมประเพณีอย่างลึกซึ้ง ทรงมีความสง่างามถ้าดิฉันเป็นประธาน Soft Power พี่น้องช่วยไปรณรงค์ให้ศุภมาสเป็นหน่อยจะไปกราบบังคมทูลขอคำปรึกษาเพราะในเมื่อวันนี้เรายังโง่อยู่เราควรจะพึ่งผู้มีพระปรีชาสามารถใช่หรือไม่ ไม่ใช่โง่ใต้ถุนโง่ขนุนป่าแล้วก็ยังจะดันทุลังโชว์โง่ออกไปสู่โลก ก็อย่างที่ใครๆบอกว่าแท้ที่จริงมันคือ soft brain power แปลว่า ภาษาไทยสามพยางค์ ปัญญา อ่อน คนมีสติปัญญามีความคิดสร้างสรรค์ จะไม่ทำแบบนั้น ดิฉันดูภาพนั้นแล้วโกรธมากมึงทำผ้าไทยกูเสียหายหมดนะเนี่ย ผ้าไทยนี่สวยงามมีตำนานมีรากเหง้า กลายไปเป็นขยะเพิงรุงรังอะไรก็ไม่รู้ นี่แหละ คือความดันทุรัง ของคนที่ไม่รู้ ไม่มีปัญญาไม่มีภูมิปัญญาไม่มีความคิดสร้างสรรค์แต่มาด้วยอำนาจของระบอบครอบครัวที่เรียกว่าระบอบ ที่ครอบงำประเทศไทยแล้วก็จับคนไม่ได้เรื่องมาใส่เข้าไปตั้งงบประมาณให้ไปอีลุยฉุยแฉกไปทำอะไรที่เลอะเทอะและไม่เข้าท่า วันนี้เขาขายผ้าขาวม้าผืนละร้อย กางเกงเขาเรียกกางเกงเป้ายานใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมใช่เนาะที่เป็นผ้าขาวม้าร้อยแปดสิบ อันนั้นคือเรียบง่ายสวยงามแต่ในความเป็นจริงแล้วผ้าไทยก็สามารถมาทำอะไรที่เรียบง่ายสวยงามสมประโยชน์ใช้สอยสะท้อนถึงความเป็นไทยได้อย่างเลิศหรูอลังการไม่ว่าจะเป็นผ้าทอมือผ้าขาวม้าผ้าไหมแต่ ประธาน Soft Power ทำเสียของอย่างยิ่ง